ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตัน กรีนที พริกไทยตราไร่ทิพย์ นมถั่วเหลืองแลคตาซอยงาดำ
หลังจากเดินฉ่ำทั่วงานจนหนังท้องตึงแล้วเจ๊บุ๊กก็กลัวหนังตาจะปิดก็ว้าพาคุณผู้ชมมาเดินย่อยที่ร้านกวนนิโต้สาขาตลาดกลางเมืองตรังค่ะร้านนี้เขารวบรวมของดีของเด็ดสินค้าชุมชนจากฝีมือคนเมืองตรังไว้ให้ช็อปกันเพียบเลยล่ะค่ะซึ่งที่นี่เปิดถึงสามทุ่มเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่ช็อปจนเพลินนั่นเอง
อ่าตามเข้ามาเลยคุณผู้ชมค่ะ ภายในร้านเขาก็มีของฝากจากจังหวัดตรังเยอะแยะมากมายเลยอันนี้นะเมื่อกี้ถามที่ร้านเขาบอกเป็นแบบเตยปาหนันใช่ไหมคะ อ๋อ อืมกลิ่นก็ยังหอมๆอยู่เลยนี่ต้องอย่างนี้เนาะเวลาซื้อของซื้อของหรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศเนาะเราหิ้วอย่างนี้ดูเก๋มากอันนี้คือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริงของตรังผ้าทอนาหมื่นสีอันนี้ก็คือเป็นรูปแบบที่เขาออกแบบมานะคุณผู้ชมนะดูสิเนี่ยเห็นไหมเวลาบุโกะถือเห็นไหมเก๋เลยอะสมมติว่าใครมาแล้วอยากได้ก็จัดไปเลยค่ะวัยรุ่นเธอเห็นไหมนี่เก๋จะตาย
เก๋จริงค่ะงานดีไซน์กระเป๋า Mix and Match แล้วไม่แก่นะจ๊ะสายแฟร์สายใจสะพายแล้วไม่เอาเลยจะใบเล็กใบใหญ่ใครๆก็ถือได้สะดุดตาค่ะหิ้วไปเมืองนอกเมืองนาไม่อายเลย
สบู่เหลวลำข้าวหอมขอดมหน่อย หอมเนาะอันนี้รสจังเลยอ่ะผลิตด้วยน้ำมันลำข้าวสกัดเย็น จากเครือข่ายเกษตรกรท้องถิ่นอ๋อนี่ไง ข้าวเบายอดม่วงนี่ใช่ไหมคะเขามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆตรงนี้เลยลูกกิ้งน้ำมันปาล์มแดงและสมุนไพรโอ้ยสดชื่นจังเลยอ่ะสมุนไพรไทยนี่ดังไกลถึงทั่วโลกนะถ้าเกิดสมมติว่าคนไทยสนับสนุนของไทยต่างชาติยังไงก็ซื้อพอมาทำเป็นแพ็กเกจสวยงามแบบนี้มันสร้างมูลค่าได้แล้วชาวบ้านเกษตรกรเขาก็จะมีรายได้ด้วยเนี่ยเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนด้วยนะ
อันนี้ดีค่ะเกษตรกรผลิตผ่านการพัฒนาเป็นสินค้าต่างๆแล้วก็อาศัยร้านค้าส่งต่อก็เกิดการกระจายรายได้เป็นทอดๆสร้างเศรษฐกิจให้คนเมืองตรังปังไม่ไหว
ถ้าเกิดคุณผู้ชมมานี่นะคุณผู้ชมก็จะได้หนึ่งเดียวในโลกนะเพราะว่าเขาใช้มือเขียนใช้มือทำมันใช้เทคนิคบาติกก็คือคล้ายๆผ้าเอามาวาดเป็นผ้าบาติกนี่แหละเพราะฉะนั้นทุกลายเขาจะเขียนขึ้นด้วยมือถ้าเป็นมันๆแววๆนะคุณผู้ชมนะมันเป็นผ้าไหมอันนี้ผืนเท่าไหร่นะเดี๋ยวขอดูราคาก่อนนะราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทคุณผู้ชมเขาเป็นผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอนะเธอลายพยูนเห็นไหมเธออ๋อที่เมืองตรังเขามีพยูนไง อันนี้ต้องบอกก่อนว่าน้องอายุ สิบสอง ขวบที่เขาเป็นพี่น้องกันน่ะ ที่อยู่จังหวัดตรังน่ะเขาก็ออกแบบนี่เขาก็เอามาขายที่เขาเคยไปนิวยอร์กแฟชั่นวีคนะเกซิยาคนตรังเลยพ่อกับแม่เขาเป็นทนายความใช่ปะที่เป็นน้องผู้หญิงกับน้องผู้ชายอ่ะกูก็ดูอยู่
แบรนด์เกษยาเป็นแบรนด์เสื้อผ้าจากดีไซเนอร์รุ่นจิ๋วของน้องวินนี่กับน้องฮีโร่ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของคนตรัง วันนี้เจ๊บุ๊กมาเช็คอินเมืองตรังตะโกนดังๆแบบไม่อายใครได้เลยค่ะ ว่าที่นี่สุดยอด
คุณผู้ชมค่ะวันนี้อิ่มอกอิ่มใจอิ่มท้องแล้วก็ที่สำคัญนะคะอย่างที่บุโกะบอกเลยค่ะว่าตรังวันเดียวก็เที่ยวได้ ตื่นเช้าหน่อย แต่เที่ยวได้ทั้งวันไปนั่งรถตุกตุกหัวกบนะคะไปที่ศาลเจ้าพอจากศาลเจ้าเสร็จแล้วนะคะ ก็มาดูงานศิลปะนะคะมาดูผนังกำแพงต่างๆ แล้วก็มากินของอร่อยรวมถึงตบท้ายนะคะมาซื้อของฝากไอดีแบบนี้นะกลับไปฝากเพื่อนๆนะคะแน่นอนค่ะอิ่มอกอิ่มใจแบบนี้นะคะรอติดตามในรายการตลาดสดพระรามสี่วันนี้บุโกะลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่เสาร์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
ตลาดสดพระรามสี่
โพลิพัทจัดให้